สวัสดีครับ วันนี้เอ่มอย่างต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยที่เอ่ม part หนึ่งไปนะครับผม part หนึ่งของเกมที่เอ่มระบายอารมณ์ได้ครับ ใครที่เครียดอยู่นะเล่นเกมนี้นะผมก็จะอันนี้นะ ใครที่กำลังเครียดๆอยู่เล่นเกมนี้ก็อาจจะระบายอารมณ์ได้สักพักหนึ่งนะครับผมก่อนที่คุณนั้นจะได้เข้าห้อง ไอ ซี ยู ไปเลยทันทีนะครับผม ใครใครเล่นแล้วมีปัญหาผมไม่รับประกันน่ะ แต่หน้าปกหน้าเกมโอ้ยแมวตก <laughs> แมวตก เดี๋ยวหยิบแมวขึ้นก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเข้าเกมรอเลย โมจิมาเร็วขึ้นขึ้นมานอน โมจิจ๋าขึ้นมานอนก่อน อ่าขึ้นมานอนวันนี้ อยู่ไม่นิ่งจริงๆขนาดขาหัก แต่ขาหักแค่ข้างเดียวมันก็ยังเดินได้อะกลายเป็นแมวพิการ ถึงพิการก็ยังรักดูแลอยู่ ดูมาเดินแฮะ อืม อาบน้ำไหมเจ้าแมว อาทิตย์นี้แกได้อาบน้ำแค่สองรอบเองนะเจ้าแมว แกตัวเหม็นมากตอนนี้ไปอาบน้ำไหม เจ้าแมวขาหัก ตึบตึบ โอ้ shit โอ้ย พร้อมอีกครั้งพร้อมกับคำแนะนำอันไร้ประโยชน์ ขอจบแบบ happy ending ขอบคุณครับ มียิงเลเซอร์แถมให้ แม่แมวมันยังอยู่ตรงเนี้ยแม่ เอาแมวไปอาบน้ำกับน้องเดียด้วยไหม ฮะ อ๋อ ไม่สบายอยู่ อืมสวัสดีไททันอัพออต้าไททันทีวีแมนชื่อโคตรเท่ ไททันวะ คุณดาวฟักบูมต้นกำเนิดโควิด คลิปล็อกถามก่อนคลิปล็อกเอายังไงวะ กด E เป็นปืน กด Q เป็น มือ คลิปล็อก ฉันจะเอาคลิปล็อก มันต้องเอายังไง ต้องกดพร้อมกับคลิปล็อก ไหนที่เขาบอกว่ามันเป็นท่าเคาน์เตอร์ ไหนท่าเคาน์เตอร์ไหนเคาน์เตอร์ไม่เห็นมี สิบเก้าสี่สิบแปด อ้าตายแล้ว ช่วยด้วย
นี่น้องเหนื่อยแล้วยังอ่ะน้องเหนื่อยแล้วยัง
ไม่ซื้อแซลมอนมาด้วย เวียบ เวียบเวียบบุบบุบ และกระโดดแบบซุปเปอร์เจ แบบหมด super ultra ultra super กาก ไม่ไม่ไม่ลงมาเลย ไอ้ไรไอ้ไรก็เอ อะไรอะไรก็เอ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  โอ้ คนที่มีอาการเกี่ยวกับประสาทตอนนี้ห้ามแนะนำให้เล่นนะครับ เพราะคุณเล่นแล้วคุณอาจจะตายได้ ตัวจริงตอนนี้คือกำลังไหว้เกมนี้อยู่ว่าเป็นซุปเปอร์เทพ วัดดีไททันทีวีแมนนายเป็น นายเป็นเกย์ใช่ไหม นายทำอาชีพขายอะไรอ่ะขายตุก นั่นใครอ่ะ หัวขาดตรงนั้นนั่นใคร ออกไปเลย โอเค มาแล้ว เมื่อกี้เราโดนยิงเลเซอร์หรือเปล่า โอ้โหแหลกมากอายิโนโมโตะ อา โน ดีไม่เจออีลอนมัสก์ เบื่อมากเลยกับเกมนี้ ใครสร้างเกมนี้ออกมาสารภาพใครเป็น ใครเป็นคนไทยแล้วสร้างเกมนี้นะผมจะไปบุกบ้านมัน ตัวไอ้บ้านมันคฤหาสน์นะผมก็จะไปทวงมันว่าเอาความหัวร้อนของพวกเรากลับคืนมา ออก น้องมันกวนจริงๆเลย ยินใครได้ยินเสียงร้องมั่ง เสียงร้องของเด็ก เด็กบ้า อ้าวสวัสดีโลนมัด ผมว่ามันต้องมีทางผ่านสิ เราทำตามป้ายดีกว่า เออยินดีต้อนรับสู่ออบบี้นะ ก็แค่กระโดดข้าม โอเค ได้เลย
ตีให้ไปตีพี่วาไปแล้วก็หนูไปอาบน้ำนะ ตีพี่วาแล้วก็อาบน้ำเลยไป
โอ้ย เอาออกมาเลย ออกไป ไปเลย
มามาเก็บให้ลูกนะ พี่มาพี่วากับบอกน้อง
เจ้าแมวเหมียวตายแล้ว
ต้องบอกน้องว่า
แมวเหมียวตายแล้ว
บอกน้องว่าอย่าทำพี่นะพี่เจ็บ
ถ้าทำพี่วายเดี๋ยวทีหลังพี่วายทำน้องเดียให้ตายไปเลยนะ
อ่าไหนท้าเล่นกับน้องจ้ะไหนท้าเล่นกับน้อง ไหนท้าเล่นกับน้องบอกน้องอย่าทำพี่ถ้าพี่ถ้าทำพี่เดี๋ยวพี่เจ็บ
ดูแมวสิ แมว นี่ดีแล้ว ปับ ปับ ทำไมมันยากขนาดนี้อะ ทำไม Roblox ต้องมีเกมแบบ ฮะ กลับไปแล้ว